ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะวันนี้ครูกิ๊กจะมาสอนเรื่องหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ หน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานคืออะไรหน่วยน้ำหนักที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานคือหน่วยที่เราไม่ได้ใช้กันทั่วไปนะคะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขที่ชัดเจนไม่ได้บอกเป็นน้ำหนักที่ชัดเจนนะคะในกิจกรรมนะคะเขาบอกว่าให้เราคาดคะเนน้ำหนัก ด้วยลูกแก้วนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะครูกิ๊กไม่มีลูกแก้วครูกิ๊กจะใช้เป็นสบู่แทนนะคะ ก็คือจะใช้เป็นสบู่ก้อนแบบนี้แทนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์วันนี้จะมีสบู่ มีกล่องนม มีพริกไทยนะคะกระปุกพริกไทยแล้วก็มี ขวดแบนเล็กๆนี้นะคะ4อย่างนะคะแล้วก็จะมีเครื่องชั่งสองแขนนะคะที่เราเห็นดูเป็นเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายก็คือเราทำจาก ไม้แขวนเสื้อนะคะ ทีนี้มาดูที่กิจกรรมนะคะเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าให้เราคาดคะเนน้ำหนักด้วยลูกแก้วเปลี่ยนจากลูกแก้วเป็น สบู่นะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะเริ่มวัดน้ำหนักโดยการนำเป็นพริกไทยนะคะ ไปชั่งแทนกล่องนมนะคะเพราะว่าทั้ง3อุปกรณ์นี้นะคะ3อุปกรณ์นี้นะคะ เราจะวัด อุปกรณ์ที่มีน้ำหนักน่าจะอยู่ขนาดกลางๆก่อนนะคะ เริ่มที่พริกไทยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราใส่ขวดพริกไทยลงไปเราจะเห็นว่าเครื่องชั่งเนี่ยมันเอียงมาฝั่งที่เป็นพริกไทยนะคะแสดงว่าพริกไทยเนี่ยมีน้ำหนักมากนะคะทีนี้ให้เปรียบเทียบขนาดสบู่กับพริกไทยนักเรียนลองคาดคะเนนะคะว่าเราจะใช้สบู่ไปทั้งหมดกี่ก้อน ครูคิดว่าน่าจะใช้สบู่ไปทั้งหมดประมาณ7ก้อนคิดว่าเท่าไหร่นักเรียนลองเขียนลงไปก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อเราคาดคะเนแล้วเราจะมาทดลองจริงๆนะคะว่า จริงๆแล้วมันจะต้องใช้สบู่กี่ก้อนนะคะ ก้อนที่1 2 3 4 5 6 7 8เมื่อเราใส่ลงไปแล้วเราใส่สบู่ไป8ก้อนทำให้เป็นยังไงคะตอนนี้ทั้งสองข้างมีน้ำหนักที่เท่ากันแสดงว่าพริกไทยนะคะมีน้ำหนักเท่ากับสบู่8ก้อนนะคะทีนี้เราก็มาเขียนไว้ก่อนนะคะว่ามีน้ำหนักเท่ากับสบู่8ก้อน ทีนี้ในหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เราคาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมขนาดต่างกัน3ขนาด เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะ เขาบอกว่าให้เรา คาดคะเนน้ำหนักของกล่องนมขนาดต่างกัน 3 ขนาดนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่มีกล่องนมเราจะใช้อุปกรณ์นี้แทน นักเรียนคิดว่ายังไง เราคาดคะเนว่า กล่องนี้น่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะคะ จะเห็นได้ว่า เครื่องชั่งเป็นยังไงเครื่องชั่งเอียงมาฝั่งที่เป็นกล่องนมนะคะแต่ว่าเอียงไม่มากแสดงว่า กล่องนมนี้จะมีน้ำหนักมากกว่าขวดพริกไทยนะคะเราลองคาดคะเนว่าจะใช้สบู่กี่ก้อนถ้าเราเอาไปใส่แทนพริกไทย พริกไทยเนี่ยใช้สบู่ไป8ก้อนแสดงว่า กล่องนมนี้น่าจะใช้มากกว่า8ก้อน ครูคิดว่าน่าจะประมาณสัก10ก้อนครูก็จะเขียนลงไปนะคะ เขาบอกว่าจำนวนลูกแก้วที่คาดคะเน คือ10ต่อมา อันนี้ขนาดเล็กที่สุดนะคะเขาบอกว่าให้เราคาดคะเนน้ำหนักกล่องนมขนาดเล็กด้วยลูกแก้วแต่ว่าเขาไม่ได้ให้เราเอาอันนี้นะคะ ไปวัดกับ ลูกแก้วหรือสบู่นะเขาให้เรา เอาอันนี้กับอันนี้มาเปรียบเทียบกันนะคะ เราก็เอานมกล่องใหญ่ออกแล้วเราก็เอานี้ลงไป จะเห็นได้ว่า ของที่หนักกว่าก็คือ ขวดพริกไทยนะคะจะเห็นได้ว่าขวดพริกไทยเนี่ยหนักกว่าแสดงว่ากล่องนมกล่องเล็กก็น่าจะใช้สบู่น้อยกว่าขวดพริกไทย คุณครูคาดคะเนว่าขวดเล็กนี้น่าจะใช้สบู่ไปประมาณ5ก้อน ก็จะเขียน5ทีนี้เขาบอกว่าให้นำกล่องใหญ่กับกล่องเล็กไป ชั่งโดยใช้เครื่องชั่ง2แขนอย่างง่ายนะคะโดยเขาเนี่ยให้เราใช้ลูกแก้วแทน ทีนี้ ไหนๆกล่องเล็กก็อยู่แล้วคุณครูก็จะเอา อันนี้ออกเลย เอาขวดพริกไทยออก แล้วใส่สบู่ลงไปแทน เราจะมาหากันนะคะว่าอันนี้หนักเท่ากับสบู่กี่ก้อน 1 2 3 4 5 5หนักเท่ากับสบู่5ก้อน เพราะฉะนั้นกล่องเล็กก็คือหนักเท่ากับสบู่5ก้อนซึ่งเป็นยังไงตรงกับที่เราคาดคะเนไว้เลย ต่อมากล่องนม เอาอันนี้ออกแทน เอากล่องนมใส่ลงไป ตอนนี้สบู่ของเรามีแล้ว5ก้อนเราจะใส่เพิ่มลงไปนะคะ5แล้วก็6 7 8 9เป็นยังไงคะ ตอนนี้น้ำหนักเท่ากันแสดงว่านมกล่องใหญ่เนี่ย ใช้สบู่ไปทั้งหมด 9 ก้อน เราคาดคะเนได้ใกล้เคียงนะคะ ทีแรกเราคาดคะเนไว้ว่าเราจะใช้สบู่ 10 ก้อน แต่ว่าพอไปวัดจริงแล้วใช้สบู่เพียงแค่ 9 ก้อน ค่ะสำหรับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือการบอกน้ำหนักของสิ่งของอาจทำได้โดยการชั่งด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย สามารถนำวัสดุที่มีน้ำหนักเท่าๆกัน เช่น ลูกแก้ว ฝาขวด บล็อกไม้ หรือที่นักเรียนเห็นที่คุณครูสาธิตไปก็คือก้อนสบู่นะคะ มาเป็นหน่วยในการบอกน้ำหนัก อย่างเช่น น้ำหนักของนม1กล่องเท่ากับ 7 ลูกแก้ว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะขอจบบทเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ